สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขและหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ รวมถึงมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้น สีมงคลวันอาทิตย์นี้ค่ะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะใช้สีดำสีเทายกเว้นคนเกิดวันศุกร์เสริมดวงเรื่องการงานใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เรื่องของการเงินใช้สีเขียวค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงฟ้ากับน้ำเงินค่ะ มาเริ่มกันคนเกิดวันอาทิตย์ 73 89 77 58 51นะคะ 76 การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้นะคะเรื่องของประสบการณ์ความแข็งแกร่งนะคะเรื่องของสภาพจิตใจ ความแข็งแกร่งความทนทานนะคะการที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่มันกระทบกับความรู้สึกของคุณนะอาจจะ คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มันขอใช้คำว่าเลือกที่รักมักที่ชังนะคะใช้ความรู้สึกนะความรักความชอบนะคะเรื่องของความสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะคะมันจะส่งผลกระทบกับการตัดสินใจในเรื่องของการงานส่งผลกระทบกับ การจัดการสถานการณ์การงานแต่ถ้าเราตัดสิ่งนี้ออกไปนะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรู้สึกนะให้มองจากว่า นะประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเคยเจอแบบนี้เราแก้ไขอย่างไรนู่นนี่นั่นนะคะให้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้มากกว่านะคะความเข้มแข็งนะความเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความอดทนแล้วก็ทนทานนะในเรื่องของความรู้สึกนะไม่ว่ามีอะไรมากระทบกับความรู้สึกคุณคุณต้องเอาชนะมันให้ได้นะคะอย่าเลือกที่รักมักที่ชังอย่าให้ความสัมพันธ์มันมามีส่วนในการตัดสินใจหรือการจัดการสถานการณ์ ในเรื่องการงานของคุณมากจนเกินไปนะคะจนทำให้เขาเรียกว่ามันอาจจะเสียสมดุลหรืออาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะการเงินอาจจะสถานการณ์ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะไม่ขาดมือนะมีจับจ่ายใช้สอยสบายเลยนะเรื่องของการกินการอยู่การใช้จ่ายประจำวันทุกนี้ไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะนะมันได้น้อยเกินไปไหมนะคะมันจะเพียงพอหรือเปล่าอาจจะมีทำให้อารมณ์เรากระเพื่อมบ้างหรือบางท่านรู้สึกเหมือนกับไม่ยุติธรรมรู้สึกเหมือนกับว่าเราทำเยอะเราเหนื่อยทำไมได้น้อยบางคนทำน้อยแต่ทำไมได้เยอะเราอาจจะรู้สึกแบบนี้บ้างนะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่ต้องยอมรับว่าได้เท่าไหร่เท่านั้นนะมันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้ยุติธรรมนักในความรู้สึกของคุณแต่ว่าอย่างน้อยมันได้มันมีให้ใช้จ่ายนะคะนะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ตามความรู้สึกด้วยนะคะอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นก็ต้องพิจารณาดีๆเพราะสถานการณ์การเงินมันยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนวันนี้ดีวันต่อๆไปอาจจะไม่ดีก็ได้หรือวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ตามที่เราคิดแต่วันต่อๆไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะมันเป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอนยังแปรปรวนอยู่นะคะเราก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเนาะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะนะคนโสดยังให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นนะคะยังให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรต่างๆนานานะสิ่งเหล่านี้นะมันเติมเต็มความรู้สึกของคุณหรือว่าดึงเวลาของคุณไปเยอะแล้วแล้วคุณก็มีเป้าหมายในชีวิตที่มันเป็นเรื่องของความสำเร็จมากกว่าที่จะเป็นเป้าหมายเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ นะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเรื่องงานเรื่องความสำเร็จก็ยังเป็นประเด็นสำคัญนะคะซึ่งส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์หากคุณจัดสรรนี่เวลาทำงานนี่เวลาใช้เวลาร่วมกันนี่คือเวลาของความรักนี่คือเวลาที่ต้องดูแลครอบครัวอะไรพวกนี้ถ้ามีการจัดสรรเวลาที่ลงตัวก็ไม่มีปัญหานะคะการทะเลาะเบาะแว้งวันนี้ไม่มีเพียงแต่ว่าในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญนี่อาจจะต้องให้ความสำคัญมากหน่อยนะคะเช่นบางทีวันอาทิตย์นะอาจจะมีคนนึงในความสัมพันธ์นะคะที่ยังต้องทำงานยังต้อง มีโน่นมีนี่ให้ต้องจัดการแต่ว่าในขณะเดียวกันแฟนนะคะฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เธอก็ทำงานน้อยลงหน่อยอยู่กับฉันให้มากหน่อยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะคะก็พยายามสื่อสารเข้าใจกันแล้วกันเนาะ เรื่องของสุขภาพนะคะวันนี้อาจจะมีปัญหาภายในช่องท้องปวดท้องพวกนี้นะคะก็นะต้องได้รับการรักษานะคะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะหรือบางทีแม้กระทั่ง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไม่เยอะเราไปซื้อยาก็ต้องซื้อยาที่จ่ายยาโดยเภสัชกรนะคะนะตามภาพเลยนะคะ คือปล่อยให้หายเองไม่ได้ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ในเรื่องของความรู้สึกนะคุณเองคุณอาจจะอยู่เจอสถานการณ์ที่เราอยากที่จะสบายๆอะไรที่เราสบายใจแล้วก็อยากทำอะไรไม่สบายใจก็ไม่อยากทำมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของความสุขความสบายใจของเราคือมันก็ถูกต้องแหละแต่ว่าในเรื่องบางประเด็นบางสถานการณ์นะคะอาจจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกน้อยหน่อยแล้วก็นะเข้มงวดหรือว่าใช้เหตุผลให้มากขึ้นนะคะดูตามสถานการณ์นะคะคือถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบหน่อยเพราะเราจะรู้สึกว่า ฉันสบายใจที่จะทำฉันก็ทำไม่สบายใจฉันก็ไม่อยากจะทำมันอาจจะเป็นแบบนี้ซึ่งอาจจะส่ง ผลดีหรือผลไม่ดีก็พิจารณาตามหน้างานนะคะ คนเกิดวันจันทร์85 71 80 49 86 20การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ด้วยประสบการณ์ของคุณนะคะก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะความเชี่ยวชาญประสบการณ์การรู้ว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์อย่างไรต้องใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะวันนี้มันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับโอกาสนะคะจักรวาลได้มอบโอกาสดีๆทางการงานให้ซึ่งมันเป็นโอกาสดีในเรื่องของความสำเร็จการงานการเติบโตนะคะ ที่จะส่งผลกระทบโดยตรงกับรายได้นะกับความมั่งคั่งของคุณเพราะฉะนั้นปล่อยโอกาสทางการงานที่เข้ามาในวันนี้ให้หลุดมือไปไม่ได้นะบางท่านเป็นวันอาทิตย์อาจจะอยากอยู่พักผ่อนสบายๆแต่ว่าคุณจะเสียโอกาสที่จะร่ำรวยเสียโอกาสที่จะมั่งคั่งได้นะคะนะดังนั้นก็อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือในเรื่องการงานนะคะ ในส่วนของการเงินอาจจะลำบากหน่อยสำหรับวันนี้นะคะได้ไพ่ที่ออกมาเป็นลบทั้งสองสำรับนะคะมันบ่งบอกถึงนะอาจจะเงินตึงมือเงินขาดมือใช้จ่ายไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่หรือบางทีมันมีรายจ่ายเยอะมันเป็นรายจ่ายสะสมนะอาจจะเป็นเรื่องภาวะหนี้สินสะสมหรือรายจ่ายที่มันควรจะเคลียร์ตั้งแต่วันที่ผ่านมาแต่เราดันซื้อเวลามาแล้วไม่เคลียร์ไม่จัดการสักทีวันนี้ก็เลยอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะคะอาจจะกระทบกับความรู้สึกของเราบ้างบางท่านเป็นเรื่องของสุขภาพบางท่านเรื่องภาระหนี้สินอะไรต่างๆนานาหรือภาระที่เป็นรายจ่ายประจำที่มันเลี่ยงไม่ได้อะค่ะแต่มันก็ส่งผลกระทบทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะคะแน่นอนนะพอไพ่ออกมาเป็นลบเนี่ยในส่วนของรายรับเองอาจจะไม่ได้ตามเป้านะคะก็อาจจะลดความคาดหวังลงแล้วก็เน้นประคับประคองสถานการณ์การเงินกันแล้วกันนะคะวันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ความรักค่ะความรักคนโสดนะคะคนโสดวันจันทร์นะคะโอกาสที่มีคนเข้ามาในชีวิตเรามีนะคะคุณอาจจะเจอช่วงเดินทางนะคะเจอจากการที่บางทีนะเป็นในกลุ่มเพื่อนหรือเป็นเคสใหม่ๆที่ได้รู้จักกันแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันไม่เด่นเพราะว่าวันนี้นะมีแนวโน้มว่าเราอาจจะเจอคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วหรือเจอคนเจ้าชู้หรือเจอคนที่บางทีมีคนคุยอยู่แล้วแล้วก็ยังมาแบบว่ามาทำความรู้จักกับเราอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคตนะคะปล่อยผ่านนะ ความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะระวังเรื่องของความไม่ไว้วางใจกันนะคะ ตัวคุณเองคุณต้องมีการจัดสรรเวลาให้ดีนะการแบ่งเขาเรียกว่าการเว้นระยะห่างนะคะระหว่างคุณกับคนอื่นกับเพื่อนกับคนรู้จักอะไรก็ตามแต่นะคะมันต้องมีระยะห่างคุณมีแฟนแล้วคุณมีคู่แล้วนะคุณจะไปให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าแฟนไม่ได้นะคะหรือบางทีนะจะไปคุยกับคนอื่นแบบสนิทสนมมากเกินไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะรวมถึงเวลาที่ใช้นะกับแฟนกับครอบครัวนะกับครอบครัวของเราผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเราที่อาจจะ ยกตัวอย่างนะคะคุณไปเที่ยวกับครอบครัวคุณแล้วแฟนคุณอยู่บ้านอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับความรู้สึกได้นะคะนะยังไงก็บริหารจัดการให้ดีกันแล้วกันค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะปวดเมื่อยนะคะจากกิจกรรมที่ทำนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังเล็กๆน้อยๆนะคะบางทีทำงานหนักเกินไปอาจจะ ร่างกายคุณต้องการการพักผ่อนให้มากกว่านี้นะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะดึงเอาความเข้มแข็งเอาความมั่นอกมั่นใจออกมานะคะตัวคุณศักยภาพของคุณน่ะพร้อมเป็นคนเก่งเป็นคนที่จัดการเข้มแข็งจัดการได้ทุกสถานการณ์นะคะคุณมีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆได้ขอแค่มั่นใจนะคะขอแค่อย่าคิดมากอย่ากังวลใจจนเกินเหตุอย่าอ่อนไหวนะอย่าเขาเรียกว่าอย่าปล่อยด้านที่อ่อนแอของเราออกมาให้เอาด้านที่เข้มแข็งความมั่นอกมั่นใจออกมานะคะแล้วเชื่อมั่นว่าเราสามารถจัดการทุกอย่างได้นะคะ คนเกิดวันอังคาร 10 68 47 60 36 50 การงานคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะได้หุ้นส่วนดีเพื่อนร่วมงานดีนะคนรอบข้างดีนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือการประสานงานก็ดีนะคะเรียกว่านะคอยส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันดีมากและทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้นะถูกต้องตามทำนองคองธรรมถูกต้องตามแผนการนะคะไม่มีใครออกนอกลู่นอกทางรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องการงานถือว่าลงตัวมากๆนะคะแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจแทบจะไม่มีปัญหาด้วยนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะเจอรายจ่ายฉุกเฉินบ้างอันนั้นคือไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะอาจจะเป็นรายจ่ายเรื่องสุขภาพรายจ่ายกับเรื่องรถรายานพาหนะรายจ่ายอะไรที่บางทีมันเข้ามาโดยที่เราไม่ทันไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่ในเมื่อเราดูคลิปแล้วนะคะเรารู้ว่าอ๋อวันนี้มันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาเพราะฉะนั้นเราเองอาจจะต้องเข้มงวดเรื่องของการบริหารจัดการนะรวมถึงอาจจะเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะหากมันมีรายจ่ายที่มันเกินงบประมาณที่เราวางเอาไว้เราจะหยิบจับตรงไหนมาจ่ายได้บ้างอะไรแบบนี้นะแล้วก็ต้องพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินนะคะตามคนอื่นนะคะซื้อของใช้เงินอย่าใช้ตามคนอื่นนะคะคนอื่นมีเยอะหรืออย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะมันจะทำให้เราไม่สบายใจแต่ถ้าเรารู้ว่าฉันมีเยอะใช้เยอะฉันมีน้อยใช้น้อยฉันบริหารจัดการของฉันเองคนอื่นเป็นยังไงก็ช่างนะแค่ฉันมีความสุขฉันสบายใจกับสถานการณ์การเงินของฉันแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะให้คิดแบบนี้มันจะสบายใจมากขึ้นนะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะนะคนโสดเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณที่ยังไม่ได้เปิดรับในเรื่องของความรักนะคะคุณยังให้ความสำคัญก็คือขอหาเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะคะมีเงินใช้มีงานทำชีวิตมั่นคงนะคะแค่นี้โอเคและไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ต้องการในเรื่องของความรักไม่ได้อยากจะมีใครหรือสถานการณ์กลับกันนะคะคุณอาจจะสนใจใครบางคนอยู่แต่ว่าคนคนนั้นเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักเพราะฉะนั้นต่อให้คุณจีบเขาจะเป็นจะตายเขาก็ยังไม่สนใจนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดรับนะคนที่มีแฟนมีคู่นะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยปัจจัยเรื่องงานปัจจัยภายนอกนะคะหรือเรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงนะคะอาจจะทำให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยหรือว่าเราสนใจ การหาเงินหาทองนะคะมากกว่าที่จะสนใจแฟนประมาณนี้แต่ใดๆก็ตามแต่ระหว่างคุณกับแฟนคุณเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ขอแค่ มีเงินใช้นะขอแค่มีเงินใช้ความรักความสัมพันธ์ก็จะดีเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันหาเงินเนาะ สุขภาพนะคะระวังพักผ่อนน้อยนะคะบางทีสุขภาพคุณอาจจะเจ็บป่วยจากการที่บางทีนะความหลงไหลความคลั่งไคล้ความบ้าคลั่งนะคะนะใครบ้าอะไรก็ปัญหาสุขภาพคุณก็จะเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะบางทีนะบ้าเที่ยวบ้าเล่นเกมนะบ้าทำงานพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่ส่งผลเสียกระทบส่งผลกระทบกับสุขภาพดังนั้นอย่าสุดโต่งจนเกินไปนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะต้องพอใจกับสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เรามีอยู่นะคะอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะรวมถึงพยายามกระตุ้นตัวเองว่าโอเคล่ะนะสิ่งที่เราได้รับในวันนี้สถานการณ์ในวันนี้นะคะมันดีแล้วมันขอแค่เราพอใจนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันมากเกินไปอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่ได้รับพอใจในสิ่งที่เรามีนะแล้วก็อย่าไปปล่อยโอกาสดีๆที่เข้ามาให้หลุดมือไปแค่นี้ก็ลงตัวก็โอเคและสำหรับวันนี้นะคะ คนเกิดวันพุธ52 34 35 84 23เลข1ค่ะ การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้นะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในเรื่องของออนไลน์ใช้เทคโนโลยีความทันสมัยเรื่องของการตลาดนะคะการตลาดนะการโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องของ connection นะคะการรู้จักคนโน้นคนนี้เยอะการเข้ากลุ่มนะการที่เขาเรียกว่า นี่แหละเน้นเรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้หรือการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของเรานะเพื่อให้การงานมันไปต่อได้ดีนะคะนะแล้วก็ต้องกระตุ้นตัวเองด้วยนะบางทีเราอาจจะทำสิ่งที่เราเคยทำหรือคุณอาจจะรู้สึกท้อใจเหนื่อยแล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่ไม่รู้จะแก้ไขได้ยังไงคุณสามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์นะใช้เรื่องของออนไลน์อะไรพวกนี้ให้เกิดประโยชน์มันจะทำให้นะสิ่งที่ปัญหาที่คุณเจอนะมันจะแก้ไขได้แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่นะอย่าท้อใจนะคะนะก็ลุยให้เต็มที่เพียงแต่ว่าเราต้องหยิบเอาเรื่องของออนไลน์เรื่องของกระแสโลกความทันสมัยพวกนี้เข้ามานะคะเข้ามาประกอบการตัดสินใจมา ช่วยแก้ไขปัญหามันก็จะทำให้ไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคงไม่ไหวแล้วล่ะมันจะไหวนะคะมันจะไหวแล้วมันจะไปได้ด้วย เรื่องของการเงินค่ะการเงินไม่เดือดร้อนนะคะมีจับจ่ายใช้สอยมีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจนะคะนะวันนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะนะรายจ่ายที่บางที คุณอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่าฉันจะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสิ่งนี้หรือสิ่งนี้ดีมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่มีให้ใช้จ่ายไม่เดือดร้อนค่ะนะบางท่านอาจจะมีเรื่องที่การลงทุนธุรกิจนะคะต้องดูดีๆนะคะบางทีมันอาจจะทำให้เราหมุนเงินไม่ทันได้นะคะต้องตัดสินใจดีๆแล้วก็ละเอียดรอบคอบนะคะ นะอย่าเขาเรียกว่าพิจารณาตามเนื้อผ้าตามความจำเป็นก็แล้วกันในเรื่องของการลงทุนเพราะวันนี้อาจจะ เป็นไปได้ว่าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่บางทีมันอาจจะมีหมุนไม่ทันบ้างแต่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะมีโอกาสมีคนเข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่าเข้ามาแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้อะค่ะนะอาจจะเจอคนเจ้าชู้นะคะหรือว่าคุยหลายคนหรือบางทีเจอจากแบบเรื่องของสถานบันเทิงเจอเป็นเพื่อนกินมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ในระยะยาวนะคะเอาเป็นว่าปล่อยผ่านนะคะปล่อยผ่านบางทีอาจจะเราอาจจะเจอคนที่เราก็เห็นว่าเขามีเสน่ห์นะแต่ว่ามันยังไว้ใจไม่ได้อะค่ะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยนะอาจจะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะบางทีอาจจะเป็นคุณหรือแฟนคุณนะคะหรือต่างฝ่ายต่างมีกิจกรรมกับคน มีนัดเจอเพื่อนมีกิจกรรมหรือมีเรื่องโน่นเรื่องนี้ให้ต้องจัดการเยอะแยะไปหมดเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าเวลาที่จะมีให้การเวลาที่มาใช้ร่วมกันน่ะน้อยหรือไม่มีเลยบางทีนัดเจอแฟนก็ไม่ได้เจอเพราะว่าแฟนก็บอกแฟนไม่ว่างแล้วตัวคุณเองบางทีคุณก็ฉันมีนัดเพื่อนด้วยนู่นนี่นั่นมันเป็นอะไรที่ มันต้องมีการจัดสรรเวลาให้ดีนะคะเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพนะคะใช้ชีวิตอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรสุขภาพของคุณก็เป็นอย่างนั้นนะคะสุขภาพดีไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะคะไม่มีทางลัดนะ ไพ่ทาโร่คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองนะคะความอึดอัดความรู้สึกว่าไม่มีอิสระไม่สามารถจัดการได้ตามที่เราคิด ว่าเราอยากทำสิ่งนี้ฉันจะทำแบบนี้แต่ว่าในสถานการณ์จริงมันมีข้อจำกัดที่ทำไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะหรือเจอสถานการณ์ที่มันยังไม่มีทางออกยังไม่มีทางแก้แต่ขอแค่คุณมีคนที่คุณรู้จักมีคนที่ใกล้ชิดมีคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่า ต้องเอ่ยปากนะคะต้องเอ่ยปากนะคือในส่วนของการใช้คำพูดหรือปากของเรานะ่ะมันมีอิสระนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้ปากขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือมันก็จะทำให้ข้อจำกัดเหล่านั้นมันหายไปหรือมันดีขึ้นได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ54 26และ20 66 59นะคะ และ62การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะโอ้ยวันนี้ทำงานสบายใจราบรื่นมีความสุขไม่เหนื่อยนะคะเรียกว่าได้ทำงานด้วยและสนุกด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะผลงานของคุณเป็นที่ยอมรับนะคะนะเรียกว่าคนที่ค้าขายทำธุรกิจกับเรื่องของความสนุกสนานนะคะเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเรื่องของ เครื่องขายของแบบว่าสวยๆงามๆเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะคะที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆหรือของที่มันเรื่องของความสนุกสนานขายของเล่นอะไรที่มันเป็นความสุขความบันเทิงพวกนี้นะคะโดดเด่นนะคะโดดเด่นแล้วก็ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ตามที่ต้องการนะคะแต่ว่าเราเองเราต้องขยันแล้วก็ต้องทุ่มเทให้มากหน่อยไม่ใช่แบบว่า มันดีแล้วก็มันเป็นวันอาทิตย์เราก็ทำมั่งพักมั่งสนุกมั่งพวกนี้แต่ว่าโชคดีว่าพอดวงมันดีอะค่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องเหนื่อยใจนะคะก็ดูตามหน้างานเนาะ เรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากความโดดเด่นจากความสามารถเฉพาะตัวจากสิ่งที่คุณทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้นะคะลองดูว่าเอ๊ะนะถ้าคุณอยากได้เงินได้ทองที่มากขึ้นอยากนับเงินนับทองมีเงินเก็บมีความมั่นคงมั่งคั่งพวกนี้นะคะคุณมีความสามารถเฉพาะทางอะไรความสามารถพิเศษของคุณที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนคุณคนอื่นไม่มีเหมือนคุณหยิบจับออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์มันจะทำให้คุณร่ำรวยจากสิ่งนั้นได้นะคะแต่ก็ต้องระวังมีคนจ้องเงินคุณอยู่ด้วยนะคะมีคนหาผลประโยชน์มีคนเอาเปรียบมีคนจ้องที่จะแบบว่า ถ้าเราไม่ประมาทถ้าเราไม่รักษาเงินเราให้ดีไม่ละเอียดรอบคอบนะคะก็เสียเงินแบบโดยใช้เหตุให้คนอื่นนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาจ้องเงินคุณอยู่นะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นไพ่สองสำรับมาแนวทางเดียวกันค่ะมีโอกาสเจอคนที่เข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านะคะวันนี้อย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องความรักนะคะใครก็ตามแต่ที่เข้ามาคุยกับเราเข้ามาจีบนะคะให้คิดไว้ก่อนเลยว่าไม่จริงใจและจะทำให้เราเดือดร้อนด้วยค่ะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสซื่อสัตย์อย่าทำอะไรลับหลังกันนะคะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรก็ตามแต่นะคะบางท่านเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็มันก็เป็นประเด็นที่ถ้าขอแค่ถ้าคุณทำลับหลังนะแฟนคุณจับได้อยู่แล้วแล้วมันจะทำให้สร้างปัญหาได้นะคะรวมถึงบางทีต้องตัดปัจจัยภายนอกออกไปคำพูดคนอื่นนะหรือว่า อย่าให้คนอื่นเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวหรือมาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ สุขภาพระวังเรื่องของการกินเลยค่ะนะคะนะกินมากเกินไปอะไรที่มันมากเกินไปล้วนแล้วแต่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพต่อให้มันเป็นอาหารที่มีประโยชน์มันเป็นของที่ควรจะกินแต่ว่าถ้ามันไม่มีความพอดีอะค่ะมันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็อาจจะต้องดึงเอาความเข้มแข็งออกมาให้เยอะหน่อยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมั่นใจเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเชื่อมั่นว่าคุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่าอ่อนไหวเกินไปนะอย่าอ่อนไหวอย่าเชื่อคนอื่นเกินไปความเห็นอกเห็นใจนะคะความเห็นอกเห็นใจคนอื่นน่ะคือจริงๆมันก็ดีแหละแต่ว่าถ้ามันมากเกินไปมันอาจจะทำให้เราโดนเอาเปรียบได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์6 7 2 3 7 2 เลข9 39 24การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะการงานวันนี้ไม่ได้ดั่งใจนะคะอยากทำก็ทำไม่ได้นะคะคุณเองคุณอาจจะมีแผนการมากมายอันนั้นฉันก็จะทำอันนี้ฉันก็อยากให้มันเป็นไปในทิศทางนี้อันนั้นก็อย่างนั้นนะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดอาจจะด้วยข้อมูลด้วยความรู้หรือข้อจำกัดบางอย่างที่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือนะจากคนอื่นจากคนนอกนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ จริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะ ไปวิ่งเต้นหรือไม่ควรที่จะไปแบบว่าไปคาดหวังอะไรมีโน่นนี่นั่นหรือว่า คือมันยังไม่เหมาะค่ะมันเหมาะสำหรับหยุดนิ่งๆรอนะคะมันอาจจะส่งผลดีก็ได้ถ้าคุณรู้จักรอดูสถานการณ์รอความรู้รอข้อมูลรอความพร้อมนะคะข้อจำกัดมันอาจจะส่งผลดีทำให้เราแบบว่าทำให้งานของเรามันปลอดภัยก็ได้หลีกเลี่ยงการทำอะไรที่มันวู่วามเกินไปนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าโอเคมีจับจ่ายใช้สอยในสภาวะปกตินะคะนะเรียกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะสิ่งที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินตามคนอื่นนะคะหรือว่าการที่บางทีเจอคนที่หน้าไหว้หลังหลอกต่อหน้าเราอีกแบบนึงลับหลังเราเป็นอีกแบบนึงนะคะและอาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองได้นะคะหรือใช้จ่ายที่มากเกินไปจากการที่บางทีเราไม่รู้เท่าทันหรือเรามองคนแต่ภายนอกประมาณนี้ต้องระวังด้วยนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะด้วยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างด้วยกิจกรรมด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนะคะภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของกิจวัตรประจำวันเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่ไม่ได้ส่งผลดีกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนกับต่อให้คุณรักใครชอบใครมีคนที่คุณสนใจหรือมีคนสนใจคุณมันก็มีคนขวางน่ะ มันทั้งคนขวางทั้งสถานการณ์ขวางมันก็เลยไม่ใช่วันที่เด่นเรื่องความรักนะคะคนมีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็ เวลาที่ใช้ร่วมกันอาจจะน้อยเพราะมันมีกิจกรรมอย่างอื่นนะคะเช่นกิจกรรมกับครอบครัวกิจกรรมกับเพื่อนกิจกรรมส่วนรวมพวกนี้ซึ่งจะดึงเวลาของคุณหรือดึงเวลาของแฟนไปก็เลยทำให้มีข้อจำกัดว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักแต่ถามว่าเครียดไหมหรือมีทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าไม่มีนะคะเพียงแต่ว่าด้วยปัจจัยภายนอกเราก็ต้องระวังอย่าให้มันส่งผลกระทบมากจนเกินไปนะคะ สุขภาพนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงค่ะอาจจะต้องการการพักผ่อนนะคะทั้งร่างกายทั้งจิตใจพักได้ก็พักนะคะนะอย่าทำงานหนักจนเกินไปหรืออย่าไปข้ามเคร่งเครียดจนเกินไปนะคะมีเวลาพักผ่อนให้มันเพียงพอเนาะ ไพ่แนะนำนะคะคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันเกินกำลังที่เราจะรับไหวปัญหาที่ตัวคุณเองอาจจะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไม่จัดการได้ด้วยตัวเองต้องมีคนช่วยมันอยู่นอกเหนือความสามารถของเราอยู่นอกเหนือศักยภาพอยู่นอกเหนือขอบเขตที่คือบางทีสถานการณ์มันไม่เอื้อให้เราจัดการด้วยตัวเองอะค่ะมันเป็นข้อจำกัดนะคะการที่มีคนรู้จักมีคนใกล้ชิดนะคะมีคือจริงๆเรามีคนช่วยได้นะคะก็สบายใจได้ไปเปาะนึงแต่ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่า ถือว่าดวงตกนะคะ ถือว่าดวงตกก็ทำบุญนะคะก็ถือว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์แบบไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะคะบริจาคโลงศพทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคนเจ็บป่วยพวกเนี้ยนะคะก็น่าจะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันอาจจะดีขึ้นเป็นการเสริมดวงนะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์44 43 51ค่ะ87 12เลข7การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้งานลงตัวงานดีนะคะทำงานเดี่ยวดีทำงานเป็นทีมดีตัวคุณเองนะได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะได้แบบว่าเต็มกำลังนะคะและได้ทำงานร่วมกับคนที่มีความรู้เช่นเดียวกันกับเรามีความเชี่ยวชาญนะคะเรียกว่านะหลายหัวดีกว่าหัวเดียวคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะ เรียกว่าความคิดจินตนาการการวางแผนการมองอนาคตเนี่ยอาจจะ เราอาจจะต้องการสิ่งนั้นมากแต่ว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของมีอิสระที่จะคิดที่จะวางแผนที่จะทำแบบว่า ให้ได้แบบ ความสุขความสบายใจนะคะแต่ว่าก็อยากจะแนะนำว่าถ้ามีคนคอยให้คำแนะนำคอยปรึกษาคอยช่วยเหลือคอยวางแผนร่วมกันน่าจะส่งผลดีมากกว่าแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าขาดอิสระไปบ้างเพราะมันต้องทำงานร่วมกับคนอื่นใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะส่งผลดีนะคะขอแค่มีการวางแผนที่ดีนะคะ นะก็จัดสรรเวลาดีๆก็แล้วกันนะคะเราสามารถที่จะทำงานกับคนอื่นไปด้วยแล้วก็มีอิสระในการที่จะคิดจะทำหรือมีความสบายใจได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนนะคะนะวันนี้ในส่วนของรายรับไม่ได้หวือหวานะก็เข้ามาตามสมควรนะคะไม่ได้น้อยกว่าปกติไม่ได้มากกว่าปกติมาตามสมควรค่ะพอกินพอใช้นะในส่วนของรายจ่ายนะคะอาจจะต้องพิจารณาให้ชัดเจนหน่อยนะคะสิ่งไหนจำเป็นต้องซื้อสิ่งไหนจำเป็นต้องจ่ายมันอาจจะมีรายจ่ายที่รายจ่ายจำเป็นรายจ่ายที่ไม่จ่ายไม่ได้กับรายจ่ายเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงรายจ่ายในเรื่องของการเข้าสังคมนู่นนี่นั่นนะคะ นะต้องพิจารณาดีๆให้มันเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลอะไรควรจ่ายไม่ควรจ่ายเนาะแต่ใดๆก็ตามแต่คุณเน้นสนุกคุณเน้นสบายใจแหละนะคะจ่ายแล้วสบายใจก็จ่ายไปนะคะนะรวมถึงบางทีเวลาเราไปเข้าสังคมไปเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นแต่ว่ามันก็จะส่งผลดี กับการเงินของเราเราอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากเพื่อนก็ได้เพื่อนแนะนำนู่นนี่นั่นให้เราเราก็จะมีโอกาสในเรื่องของการหาเงินหาทองในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะคือมีโอกาสเหมือนกันนะวันนี้คนโสดมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะน่าสนใจแต่เพียงแต่ว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่นะฐานะแตกต่างกันมีความไม่เหมาะสมกันอยู่นะคะนะฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความด้อยกว่านะไม่ว่าจะเป็นสถานะ ทางสังคมเรื่องของฐานะหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานพวกนี้อาจจะดูไม่เหมาะสมไม่คู่ควรแต่ว่า ถ้าในเรื่องของการคอย support สภาพจิตใจ การคอยให้กำลังใจอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุยไปก่อนได้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่เหมาะสมยังไม่คู่ควร แต่ในอนาคตนี้ก็ไม่แน่นะคะ ส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่วันนี้ต้องคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันคอยอยู่ข้างๆกันนะคะนะต่อให้คุณมีเวลาน้อยหรือไม่มีเวลาก็ตามแต่หากแฟนเดือดร้อนนะคะ คุณเองคุณต้องรีบมาช่วยนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะในเรื่องของ connection เรื่องของเพื่อน เรื่องของการเข้าสังคมไปพบปะไปเจอคนนู้นคนนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีกับชีวิตของคุณนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเก็บเนื้อเก็บตัว การเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะได้ไปเจอคนนู้นคนนี้บ้าง มีเพื่อนพวกนี้ล้วนแล้วแต่จะมอบโอกาสดีๆ ให้เราในเรื่องต่างๆ ที่เพื่อนจะนำมาให้ที่คนรู้จักนำมาให้นะคะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ